ติดตั้งบอลวาล์วตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ถ้าลักษณะนี้คือปีนเกลียวนะใส่เพื่อป้องกันน้ำย้อนกลับนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับก็เป็นบ้านหลังนี้นั่นเองนี่นะครับ พื้นที่ในการติดตั้งก็จะอยู่ด้านข้างฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่ในการติดตั้งก่อนครับผมนั่นเป็นแทงน้ำนะเราติดตั้งแทงน้ำแล้วก็ติดตั้งปั๊มน้ำด้วยนะครับครับก็ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำที่ทางเจ้าของบ้านซื้อมานะครับเป็นของ มิตซูบิชิ เอ่อ อี พี หนึ่งห้าห้า อาร์ นะครับน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นี่เดี๋ยวเราแกะ ปั๊มน้ำเช็คดูก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นปั๊มเหลี่ยมนะครับ เป็นปั๊มเหลี่ยม เป็นปั๊มแรงดันคงที่นะครับปั๊มเหลี่ยมของ มิตซูบิชิ นี่ ก็ เรามาดูพื้นที่การติดตั้งจริงๆก็ตรงนี้นะครับนี่ ด้านข้างบ้านตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้คือตั้งแท่งน้ำแล้วก็ จุดนี้นะครับ ที่จะติดตั้งปั๊มน้ำกันนะครับ อ่านี่ นะครับ ปั๊มน้ำก็จะวางในลักษณะแบบนี้นะ นี่อันนี้เป็นท่อทางดูดนะครับอันนี้เป็นท่อส่งน้ำ ที่ใช้ไปในบ้าน นะครับ ก็ประมาณนี้ตรงนี้เราจะเอาห่างผนังหน่อยนะครับเผื่อการซ่อมบำรุงนะครับเวลาไขน็อตตรงนี้นะครับ ครับผมก่อนที่จะทำการติดตั้งปั๊มน้ำผมจะวาดแบบคร่าวๆอันนี้เป็นแทงน้ำนะครับนี่นี่แทงน้ำนะครับอันนี้เป็นบ้าน นะครับ อันนี้เป็นน้ำประปาปกติน้ำประปาจะต่อเข้าบ้านแบบนี้นะนี่ อันนี้เป็นท่อส่งน้ำนะครับน้ำประปาจะต่อเข้าบ้านแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เราจะติดตั้งปั๊มน้ำ นี่ปั๊มนะครับ นี่ แทงน้ำนี่ครับเราจะต่อท่อนี้นะอันนี้เป็นท่อ อจากแทงน้ำนะครับออกมาไปเข้าปั๊มนี่ไปเข้าปั๊มน้ำปุ๊บออกจากปั๊มน้ำนะครับ เราก็จะมาเชื่อมต่อ เป็นสามทางเชื่อมต่อตรงนี้ นะครับทีนี้เราก็จะใส่วาล์วบอลวาล์วนะครับสำหรับปิดเปิดเนี่ย นะครับบอลวาล์วตรงนี้นะ ปิดเปิดก่อนที่จะเข้าปั๊มแล้วก็ติดตั้งบอลวาล์วตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ นะครับหนึ่งสองแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่บอลวาล์ว เป็นเมนหลักนะครับนี่ ตัวที่สามบอลวาล์วนะครับ เวลาเราไม่ต้องไปปิดประตูน้ำนะครับ เอาเวลาซ่อมแซมเนี่ยเราสามารถปิดตรงนี้ได้เลยบอลวาล์วนะครับนี่ตรงสามทางละแล้วก็ ท่อที่ว่าทางเข้าแท้งนะครับนี่ นะครับเราก็จ้ำ จากตรงนี้เลยนะครับนี่นะ จ้ำจากตรงนี้นะครับไปเข้าแทงน้ำนะครับแล้วก็จะใส่บอลวาล์วตรงนี้อีกตัวนึงครับตัวที่สี่นี่ นะครับ ลักษณะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ละทีนี้ สำหรับในการติดตั้งก็คือว่าจะใส่เช็ควาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับป้องกันน้ำย้อนกลับนะครับอันนี้เช็ควาล์วนะครับ นี่ใส่ไปทางนี้นะครับลูกศร อันนี้คือเช็ควาล์ว ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตำแหน่งปั๊มน้ำอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ก็ อันนี้เป็นท่อที่ส่งเข้าบ้านนะครับเดิมๆเลยเราจะต่อเป็นสามทางจากตรงนี้นะครับ นี่ ยกขึ้นแล้วเอาไปเข้า แทงน้ำนะครับออกจากแทงน้ำก็คือรูล่างตรงนี้นะครับ แล้วต่อเข้าท่อดูดของปั๊มน้ำ ตรงนี้เป็นทางออกของปั๊มน้ำนะครับตรงนี้ก็จะมาต่อเข้าตรงนี้ใส่บอลวาล์วตรงนี้แหละครับผมประมาณนี้ เอามาเชื่อมต่อตรงนี้เท่านั้นเองในลักษณะของจริงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะผมก็จะนี่ พันผ้าพันเกลียวก่อนนะครับพวกเกลียวนอกต่างๆที่เราจะต้องใช้ก็คือเกลียวนอกที่ต่อเข้าปั๊มนะครับ ผ้าพันเกลียวถ้าเราซื้อรุ่นหนาๆมานะครับ ก็จะดี มันพันไม่เยอะนะครับ ราคาก็จะแพงกว่านิดหน่อย แต่ใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็รวดเร็วนะครับ พันออกข้างนอกครับผมพันในลักษณะนี้ผ้าพันเกลียวพันแบบไหนก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าเราพันถูกวิธีมันก็จะไม่ทำให้เกลียวมันสวนทาง ไม่ย้อนกับปลายของผ้าพันเกลียวเท่านั้นเองก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ อุปกรณ์นี่คือเราจะต้องคำนวณให้ดีนะครับวางตำแหน่งปั๊มน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ คำนวณนะครับนับจำนวนข้อต่อข้องอที่เราจะต่อเข้าไปตรงนู้นนะครับ จะได้ซื้อได้ ใกล้เคียงนะครับ แต่ก็เผื่อไว้ไว้หน่อยนะครับ ถ้าร้านอยู่ไกลก็เผื่อไว้ด้วย ถ้าร้านอยู่ใกล้ๆก็มอเตอร์ไซค์ไปซื้อแป๊บเดียวนะครับ เกลียวนอกมันเป็นเกลียวนิ้วนะครับอย่าลืมนะตรงนี้นะครับเขาจะมีกระดาษต้องออกด้วยนะถ้าลืมนี่คืออาจจะทำให้ไปติดโดนดูดเข้าไปในใบพัดหรือว่าเข้าไปในระบบได้นะครับถ้าเป็นท่อทางดูดนะ นี่ ขันตรงนี้ไว้ก่อนนะครับท่อนิ้ว เดี๋ยวเราต้องทดนะครับ อาจจะทดเป็นสี่หุ่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ มันระยะใกล้ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญที่ต้องระวังที่สุดเลยนะครับก็คือว่า ไอตัว เกลียวนอกเนี่ยนะครับเวลาต่อเนี่ย คือถ้าเป็นท่อน้ำไทยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นทั่วไปนะครับ เกลียวมัน มันชอบปีนเกลียวนะครับเกลียวมันเหมือนไม่พอดีกับ ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ ต้องดูให้ดี เนี่ยสังเกตนะครับขันเข้า ปกตินะแต่มันคอยจะปีนเกลียวสังเกต มันเบี้ยวเห็นไหมครับ ถ้าลักษณะนี้คือปีนเกลียวนะถ้าขันเข้าไปก็คือ มันจะมีปัญหาต่อระบบปั๊มน้ำนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเช็คให้ดีนะครับ นี่อันนี้ปีนเกลียวนะเนี่ย เนี่ยเกลียวมันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจะต้องเช็คให้ดีตรงนี้ลองดูนะครับล้างเกลียวใหม่ก่อน มันจะต้องขันให้เข้าให้ได้ อ่าถ้าหมุนแบบนี้นะครับ สังเกตว่า ถ้าใช้มือหมุนแบบนี้ได้เนี่ย แสดงว่าโอเคเกลียวมันถูกต้องนะครับนี่ ถ้ามันปีนเกลียวเราจะหมุนได้นิดเดียวแล้วก็มันก็จะติดแล้วนะครับนี่ถ้าแบบนี้แสดงว่าเกลียวเข้าได้ละ ในเกลียวแรกเกลียวสองนั่นแหละครับมันจะมีปัญหา ถ้าเราเอียงนิดเดียวนะครับมันจะปีนเกลียวทันที จะทำให้ระบบปั๊มน้ำของเรามีปัญหาในอนาคตในการใช้งาน บางทีก็น้ำรั่วบางทีก็ไม่ตัด แก้ปัญหาไม่ตกนะครับ โอเคแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ได้ละก็สำหรับท่อส่งน้ำนะครับ จากแทงน้ำมาถึงปั๊มน้ำเนี่ยผมทดลงเป็นท่อหกหุ่นนะครับถ้าท่อนิ้วเนี่ยมันจะมีไม่มีระยะนะครับมันใหญ่เกินนะครับผมหกหุ่นก็เพียงพอนะครับ เพราะระยะมันใกล้ไม่มีผลเท่าไหร่ ต่อจากตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้ ประมาณยี่สิบสี่เซนนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ในการต่อท่อ ต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึง ประมาณนี้ อย่าไม่ต้องชนมากนะครับ ห่างจากข้อข้องอตรงนี้ประมาณสักครึ่งเซนก็ได้นี่ประมาณนี้ เซนหนึ่งนะครับ ประมาณสามสิบเจ็ด ไปสามสิบเจ็ดเซน อ่า นะครับ นี่สำหรับ ปิดเปิดนะครับน้ำเข้าจากแทงน้ำเข้ามาปั๊มน้ำนะครับเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ครับผมทีนี้ก็จะต่อท่อ ส่งน้ำนะครับออกจากปั๊มน้ำเนี่ย ไปจ้ำกับระบบในบ้านนะครับผมนี่ ประมาณกี่เซน ทีนี้ก็ท่อมาวัดเลยนะครับ ไปจนถึงสามทาง ข้างๆนี้เลยนะครับคือให้เจ้าของบ้านเขาได้เข้าใจง่ายๆเอาบอลวาล์วไว้ใกล้กันบางทีเขาจะงง ก็ไว้ระยะตรงนี้เลยครับไปต่อเข้าสามทางนะครับนี่นะ ตรงนี้จะเป็นสามทางท่อตรงนี้เขา มันเฉียงเข้านะครับมันไม่ตรงแนวนะ เราก็อาจจะดัดท่อนิดนึงนะครับ ผมก็วัดระยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องชัวร์นิดนึงนะระยะ อย่าให้มัน ขาดหรือ มากเกินไปนะครับยาวเกินไปให้พอดีพอดี นี่ ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเราให้ต่อตรงนี้ก่อนนะครับเวลาเนี่ยมันจะง่ายใช่ไหม นะครับเราจะ สามารถเคลื่อนที่ต่อตรงนี้ได้ง่ายกว่า อ่า เห็นไหมครับเสร็จแล้ว สำหรับ ตัวปั๊มน้ำนะครับเชื่อมต่อกับระบบบ้าน นี่ ปั๊มน้ำนี่เสร็จแล้วนะตรงนี้นะครับเข้า ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะจ้ำนะครับใส่ตัวเช็ควาล์วกันย้อนกลับนะครับแล้วก็ต่อน้ำไปเข้าแท้งเท่านั้นเอง ก็ตรงนี้นะครับตัดเลย ประมาณนี้เลยครับผม นี่ ทีนี้ก็ เริ่มจากบอลวาล์วเลยนะครับ สามทางแล้วนะครับก็เป็นเช็ควาล์วเลยนะครับเช็ควาล์ว ครับผมก็ สำหรับการติดตั้งนะครับต่อปั๊มน้ำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะอธิบาย หลักการใช้งานอีกทีนึงนะครับหลักการต่อเนี่ย ตรงนี้เป็นท่อท่อออกนะครับเนี่ยน้ำออกมาจากตรงนี้นะครับผ่านท่อนี้มาเข้าบอลวาล์วหนึ่งตัวเอาไว้ปิดเปิดนะครับเวลาปั๊มน้ำมีปัญหาจะได้ซ่อมแซมได้นะครับนี่มาเข้าท่อทางดูดของปั๊มน้ำนะครับ เมื่อออกจาก ท่อนะครับออกจากปั๊มน้ำก็คือท่อส่งน้ำตรงนี้นะครับ ติดตั้งบอลวาล์วสี่หุ่นไว้หนึ่งตัวนะครับเพื่อเช็ค ว่าระบบปั๊มน้ำมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับการตัดต่อ แยกระหว่างท่อส่งนะครับจำเป็นต้องมีตัวนี้นะแล้วก็ท่อส่งน้ำนะครับก็จะต่อมาเข้าสามทาง นี่นะครับ เข้าไปในบ้านนะครับนี่แยกเข้าไปตามส่วนต่างๆของบ้าน ส่วนตรงนี้นะครับไอตัวเช็ควาล์วนี่ใส่เพื่อป้องกันน้ำย้อนกลับนะครับถ้าเราไม่ใส่ตัวเนี้ยเวลาปั๊มน้ำทำงานเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็วนเข้านะครับ นี่วนเข้าไปที่แทงน้ำใหม่นะครับจะทำให้ปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลาไม่ตัดการทำงานนั่นเองเพราะมันเป็นการดูดน้ำวนนะครับนี่จะต้องใส่ตัวเช็ควาล์วป้องกันนะครับลูกศรชี้ไปทางโน้นนะน้ำจะไหลไปทางนี้ไม่ได้ละแต่ว่าในกรณีที่เปิดน้ำประปานะครับน้ำประปาเนี่ยสามารถไหลผ่านตรงนี้ได้นะครับเข้าปั๊มก็ไม่ได้ละก็เข้าไปในบ้านตัวนี้เป็นวาล์วเมนนะครับปิดน้ำทั้งหมดในบ้านไม่ให้ไหลเข้าถังน้ำด้วยแล้วก็ไม่ให้เข้าในบ้านด้วยนะครับเวลาซ่อมแซมท่อต่างๆนี่จะได้ปิดตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปปิดไกลนะครับเมื่อตรงนี้ผ่านสามทางมานะครับนี่แยกมาผ่านบอลวาล์วหนึ่งตัว เอาไว้ปิดเปิดสำหรับนี่ต่อเข้า ในแทงน้ำนะครับเติมน้ำทีนี้ผมจะเปิดเลยนะครับ นี่เป็นวาล์วเมนนะครับเนี่ยนะตอนนี้น้ำน้ำจ่ายเข้าไปในบ้านสังเกตว่า ตอนนี้นะครับ น้ำจ่ายเข้าไปในบ้านละในบ้านนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ผมใส่บอลวาล์วตัวนี้ไว้อีกหนึ่งตัว เวลาที่ อ่ามันมีกรณีที่ว่า ลูกลอยของแทงน้ำตัวนี้มันเสียนะครับ น้ำมันก็จะล้นถังให้เราปิด บอลวาล์วตัวนี้ไว้นะครับ แต่ว่าไม่กระทบ ต่อการใช้น้ำภายในบ้านนั่นเองนะครับทีนี้ผมจะเปิดบอลวาล์วตัวนี้เพื่อให้น้ำ เติมเข้าไปในแท้งเลยนะครับสังเกตนะ นี่ นะครับ สังเกตว่าจะได้ยินนะครับได้ยินเสียงเลยนะครับว่าน้ำไหลลงแท้งแล้วตอนนี้ ในการใช้งานปกติเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า เวลาที่น้ำเต็มแท้งเนี่ยมันจะมีวาล์วลูกลอยอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับเมื่อเต็มมันก็จะหยุดไหล นะครับ อ่าเสียงน้ำไหลเข้าแล้วนะครับ อืม ก็เดี๋ยวรอให้น้ำ ได้ระดับสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราทดลองการทำงานของปั๊มน้ำนะครับโอเค ครับผมก็ตอนนี้เปิดน้ำ น้ำน่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับเกือบเต็มละ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กทดลองเทสการทำงานของปั๊มน้ำเลยครับผม ก็ก่อนเสียบ ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กปั๊มน้ำนี่ให้เราคลายน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันเข้าไปถึงชุดใบพัดก่อนนะครับ นี่เราไม่ต้องกรอกน้ำก็ได้แต่ว่าทำให้น้ำมันถึงใบพัดนะครับ นี่ เช็คดูก่อนนะครับ นี่ ถึงตรงนี้ละ ก็ทีนี้ก็ลองเสียบปลั๊กเลยนะครับ ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ปั๊มน้ำหยุดทำงานแล้วเพราะว่าผมปิดวาล์วบอลวาล์วตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันจะไหลไปไม่ได้ละมาถึงบอลวาล์วตรงนี้ นะครับ ทีนี้ ทดลองโดยการนี่นะ ผมเปิดน้ำตรงนี้ ตอนนี้คือระบบน้ำ ของประปานะครับนี่ สมมุติว่าถ้าน้ำหยุดไหลนะครับ ดูนะผมปิดวาล์วตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้คือ น้ำประปาเนี่ยผมปิดไปแล้วนะครับสมมติว่าน้ำประปาหยุดไหลเนี่ยผม เปิดนะครับ เปิดวาล์วตรงนี้หน่อย เปิดบอลวาล์วตรงนี้นะครับเพื่อเทสการทำงานของปั๊มน้ำนี่ นะครับ สังเกตนะครับ ทีนี้ในบ้านก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับถึงแม้น้ำประปาจะไม่ไหลนะครับนี่ มา มิตซู ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับก็ถือว่าน้ำแรงใช้ได้เลยนะครับดูดิ วาล์วบอลวาล์วตัวนี้นะครับสำหรับปิดเปิด test ระบบการทำงานของปั๊มน้ำว่า บางทีปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ตัดการทำงานเนี่ย เราต้องแยกสาเหตุว่าเป็นปัญหาที่ปั๊มน้ำหรือว่าเป็นปัญหาที่ท่อส่งน้ำนะครับโดยการปิดบอลวาล์วตัวนี้นะ นี่หยุดแล้วนะครับแสดงว่า ปั๊มน้ำทำงานปกติครับผม อ่ะ นี่ ปิดนะครับ หยุดแล้วนะครับ นี่ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับผม ปิดฝาครอบเลย ครับผมสำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ตามปกติและตรงนี้ก็หากใครมีข้อสงสัยมีข้อซักถามหรือมีข้อแนะนำสามารถส่งความเห็นมาได้เลยนะครับยินดีนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชม วันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลา